ค่ะ วันนี้นะคะมาช่องเอ็มคริสต์มาส Channel ได้ตารางสอนมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาตารางสอนของป.3 มาเลยค่ะ ตอนนี้ก็แบบใกล้จะสอบเสร็จแล้วเนาะ ที่สุด ก็เสร็จแล้วค่ะ วิธีการดัดนะคะ ต้องแนะนำเลยต้องมีตารางสอน นั้นไม่รู้เรื่องค่ะ นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ พี่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย แล้วก็ต้องเรียนหนังสือแล้วก็ต้องทำงานบ้านช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ขอให้ถึง1 ล้าน subscribe อ่ะบ๊ายบายค่ะ